คลิปนี้นะคะเดี๋ยวท่านจะมาอัปเดตล่าสุดกับการซื้อขายทองออนไลน์ผ่าน Gold Wallet บนแอปเป๋าตังนะคะว่าตอนนี้ทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวสรุปเป็นฟังก์ชันเด็ดๆให้นะคะเผื่อใครสนใจจะลงทุนทองแบบทำได้ง่ายๆบนแอปเป๋าตังนะเดี๋ยวคลิปนี้สรุปให้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับทันอีกแล้วนะคะในช่อง Than Money Trick นะคลิปนี้นะคะเราก็ยังจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของทองคำกันอยู่นะบอกเลยว่าเป็นสินทรัพย์ที่ร้อนแรงมากๆนะคะเพราะว่าตอนนี้ในแอปเป๋าตังเนี่ยหลายคนใช้แอปเป๋าตังนะคะก็จะเห็น Gold Wallet ที่อยู่บนแอปเป๋าตังใช่ไหมอันนี้นะคะก็สามารถซื้อขายทองได้เดี๋ยววันนี้ทันจะรวบรวมแบบอัปเดตล่าสุดว่า Gold Wallet ตรงนี้สามารถทำอะไรได้บ้างนะคะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเขามีการเพิ่มเติมฟังก์ชันเพื่อตอบโจทย์นักลงทุนเข้าไปนั่นก็คือเรื่องของการถอนทองออกมาเก็บนะคะตรงนี้ก็สามารถทำได้แล้วสำหรับใครที่เจอ Gold Wallet ในแอปเป๋าตังรู้สึกว่ายังไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้บ้างฟังคลิปนี้จะเข้าใจมากขึ้นอย่างแน่นอนก่อนที่จะไปฟังนะคะท่านฝากเพื่อนๆกดไลค์นะใครชื่นชอบคลิปแบบนี้นะคะแล้วก็กดติดตามช่อง Than Money Trick เอาไว้นะแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ Gold Wallet นะคะคือแพลตฟอร์มบนแอปเป๋าตังนะตรงนี้พัฒนาโดยธนาคารกรุงไทยนะคะให้นักลงทุนหรือว่าประชาชนทั่วไปเข้ามาซื้อขายทองโดยตรงกับร้านทองได้แบบง่ายสะดวกแล้วก็รวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะโดยทองที่ซื้อขายกันผ่าน Gold Wallet เนี่ยจะเป็นทองคำบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งเป็นมาตรฐานสากลซื้อขายกันเป็นหน่วยกิโลกรัมหรือออนซ์ก็ได้นะคะตรงนี้แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนค่ะความบริสุทธิ์ของทองคำนะคะที่นิยมซื้อขายกันหลักๆเนี่ยก็จะมีสองแบบนะคะถ้าเป็นมาตรฐานในประเทศไทยของเราก็จะคือทองที่บริสุทธิ์ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่าถ้าเป็นมาตรฐานสากลก็คือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ อย่างในวันนี้ที่เราคุยกันนะคะในการซื้อขายหรือว่าเทรดบนแอปเป๋าตังนะคะผ่าน Gold Wallet ตรงนี้ก็จะเป็นการซื้อขายทองที่บริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็นมาตรฐานที่ต่างประเทศเขานิยมซื้อขายกันนะคะฉะนั้นการซื้อขายเราก็จะซื้อขายกันด้วยหน่วยเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะหรือว่า ยู เอส ดี นั่นเองนะเราก็จะต้องมีการแลกเงินเข้าไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะค่อยๆอธิบายไปแล้วก็ซื้อขายในหน่วยเงินของดอลลาร์สหรัฐเลยนะคะส่วนแพลตฟอร์มนี้ Gold Wallet เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มกลางนะคะที่พัฒนาโดยธนาคารกรุงไทยแล้วเขาก็มีร้านทองเนี่ยเข้ามาร่วมนะเรียกว่าจอยกับแพลตฟอร์มนี้นะคะร้านทองแรกที่เข้ามาร่วมเลยก็คือ เอ็ม ที เอส Gold แม่ทองสุกนะคะท่านเคยทำรีวิวเอาไว้แล้วตั้งแต่เขาเข้ามาตอนแรกนะคะก็คือคลิปนี้ใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถดูได้นะเดี๋ยวท่านจะแนบลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างค่ะหลังจากที่แพลตฟอร์ม Gold Wallet บนแอปเป๋าตังนะคะตรงนี้เขาเปิดให้บริการมาก็ราวๆครึ่งปีแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตล่าสุดกันดีกว่านะคะวันนี้วันที่ทันอัดคลิปก็คือวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะว่าตอนนี้เขาทำอะไรได้บ้างท่านขอรวบรวมเป็น ห้า ฟังก์ชันเด็ดนะคะของ Gold Wallet บนแอปเป๋าตังค่ะข้อแรกนะคะก็คือเรื่องของการซื้อขายทองนะคะขั้นต่ำก็เท่าเดิมตรงนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะขั้นต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ออนซ์นะคะ ทองคำหนึ่งออนซ์เนี่ยจะเท่ากับ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์สามห้า กรัมนะคะ ตรงนี้เริ่มต้นซื้อขายที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ออนซ์ ก็จะประมาณ สาม กรัมนิดๆนะ หรือว่าถ้าตีเป็นเงินก็จะประมาณ หกพัน บาทบวกลบนะคะ ตรงนี้ต้องแล้วแต่ราคาทองแล้วก็ค่าเงินในขณะที่เราซื้อขายนะคะ ก็ถือว่าเป็น volume ที่รายย่อยสามารถเริ่มต้นเทรดได้นะคะ ปกติแล้วการเทรดทองแบบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าการซื้อขายทองความบริสุทธิ์แบบนี้ก็จะมี volume ที่ค่อนข้างสูงนะคะ บางที่เขาก็ซื้อขายกันเป็นกิโลกรัมค่ะ ข้อที่สองนะคะ การซื้อขายทองเนี่ยจะซื้อขายกันเป็นเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐ ราคาก็จะอ้างอิงตาม Gold Spot ในตลาดโลกนะคะ ไม่ได้ใช้เงินบาทไทยนะ ใช้เงินสกุลดอลลาร์สหรัฐนะคะ ตรงนี้ราคาตลาดโลกก็คือราคามาตรฐานสากลนะคะ เวลาเราซื้อขายด้วยสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเราก็จะได้ราคาทองแบบจริงๆที่ไม่ผ่านการแลกเปลี่ยนมาก่อนนะคะ ปกติแล้วเวลาเราซื้อทองที่เป็นเงินบาทไทยแบบนั้น คือผ่านการแลกเปลี่ยนมาแล้วนะคะ ราคาก็อาจจะไม่ได้ตรงกับราคาตลาดโลกแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนี้ใครเข้าใจพิมพ์คำว่าเข้าใจให้หน่อยค่ะหลายคนนะคะฟังมาถึงตรงนี้ว่าเราซื้อขายด้วยเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยดูแล้วจะวุ่นวายหรือเปล่ายากหรือเปล่านะคะ บอกเลยว่าไม่ยุ่งยาก ท่านเคยทำคลิปเอาไว้แล้วนะคะ ในคลิปนี้เกี่ยวกับการซื้อขายนะคะ ก็คือเราเนี่ยผูกบัญชีเอาไว้ เราก็เอาเงินบาทไทยไปแลกเป็นเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐ เราก็สามารถซื้อได้เลยนะ ใครอยากรู้นะคะ ตรงนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพว่าซื้อยังไงทำยังไง คลิปนั้นท่านได้ทำแล้วก็ได้ซื้อเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะ ใครสนใจก็ลองดูกันได้ค่ะข้อสามนะคะ ในเรื่องของการส่งคำสั่งซื้อขายทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะเป็นการส่งคำสั่งกับร้านทองแบบเรียลไทม์นะคะ แต่ว่าเราใช้ Gold Wallet ในแอปเป๋าตังเนี่ยเป็นตัวกลางนะคะ ตรงนี้ไม่มีค่าธรรมเนียมทุกคำสั่งซื้อขายของเราจะตรงไปที่ร้านทองที่ให้บริการนะคะ อย่างตอนนี้เขาก็จะมี เอ็ม ที เอส Go แม่ทองสุกใช่ไหมคะ ตรงนี้มั่นใจได้เลยว่าทุกคำสั่งการซื้อขายของเราจะมีทองอยู่อย่างแน่นอนนะคะ และที่สำคัญก็คือไม่มีค่าธรรมเนียมนะ ตรงนี้จะทำให้ต้นทุนในการซื้อขายทองของเราจะอยู่ที่ราคาทองแล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินเท่านั้นค่ะข้อที่สี่นะคะก็คือเรื่องของการเปิดบัญชีเราสามารถเปิดบัญชีผ่านช่องทางออนไลน์ได้ทุกที่ทุกเวลานะคะไม่มีวงเงินขั้นต่ำทั้งบัญชีออมทรัพย์ปกติที่เป็นเงินบาทแล้วก็บัญชี อี เอฟ ซี ดี Special นะคะตรงนี้เราจะต้องมีสองบัญชีนะใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจนะคะเพื่อที่เราจะได้แลกเปลี่ยนเป็นเงินบาทกับดอลลาร์สหรัฐได้ค่ะการเปิดบัญชีนะคะตรงนี้ก็สามารถทำได้ง่ายๆแล้วก็ทางธนาคารกรุงไทยเขาก็เป็นผู้ให้บริการนะคะพูดให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือเราจะต้องมีสองบัญชีนะคะบัญชีแรกก็คือบัญชีออมทรัพย์ที่เป็นเงินบาทไทยนะคะตรงนี้ทันก็ผูกเอาไว้เหมือนกันนะในตัวอย่างในคลิปที่ทันซื้อขายเพื่อนๆดูทันก็ผูกกับธนาคารกรุงไทยนะคะแล้วเวลาเรา จะเข้าไปซื้อขายทองเราก็จะต้องมีอีกหนึ่งบัญชีก็คือบัญชี อี เอฟ ซี ดี นะคะตรงนี้เราก็เอาเงินไทยไปแลกเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐแล้วเสร็จแล้วค่อยเอาไปซื้อนะคะยกตัวอย่างเช่นท่านเอาเงินในออมทรัพย์ของท่าน หนึ่งหมื่น บาทเข้าไปแลก หนึ่งหมื่น บาทตอนนั้นเขาก็จะแลกตาม rate อัตราแลกเปลี่ยนว่าเราจะได้กี่ ยู เอส ดี เสร็จแล้วเราพอได้เป็น ยู เอส ดี เสร็จเราก็ค่อยเอา ยู เอส ดี เนี่ยไปซื้อหรือว่าไปเทรดทองออนไลน์กันต่อนะคะตรงนี้ถ้าใครยังไม่เห็นภาพก็สามารถดูคลิปที่เป็นวิดีโอตัวอย่างนะคะในการซื้อขายท่านก็แลกเงินให้เพื่อนๆดูนะพูดแล้วอาจจะดูงงดูยุ่งยากแต่จริงๆแล้วไม่ยุ่งยากค่ะท่านขอขยายความคำว่าบัญชี อี เอฟ ซี ดี ให้เพื่อนๆเข้าใจอีกนิดนึงนะคะบัญชี อี เอฟ ซี ดี Special เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ในรูปแบบสกุลเงินต่างประเทศนะคะอย่างในตอนนี้ที่เราจะเปิดกันก็จะเป็นสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะเป็นบัญชีที่เปิดออนไลน์ได้ไม่มีสมุดคู่ฝากนะคะตรงนี้ให้เราใช้ทำธุรกรรมในการซื้อขายทองได้แบบคล่องตัวนะคะเพราะว่าทองใน Gold Wallet บนแอปเป๋าตังที่ท่านบอกก็คือเขาซื้อขายเป็นเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐนะคะเราก็เลยจะต้องมีบัญชี อี เอฟ ซี ดี Special นี้ในการซื้อขายนะคะใครเข้าใจพิมพ์คำว่า get ให้หน่อยค่ะและสุดท้ายนะคะข้อที่ห้าก็คือบริการใหม่ล่าสุดที่ธนาคารกรุงไทยเพิ่งเปิดตัวใหม่นะคะนั่นก็คือการถอนทองออนไลน์นั่นเองนะตรงนี้เขาอัปเดตล่าสุดวันที่เจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมานะคะตรงนี้เผื่อถ้าใครซื้อทองแล้วไม่อยากขายในระบบแต่ว่าอยากได้เป็นทองแท่งมาเก็บไว้นะคะเราก็สามารถใช้บริการถอนทองออนไลน์ผ่านแอปได้นะคะตรงนี้ขั้นต่ำเพียง ศูนย์จุดหนึ่ง ออนซ์นะคะและเราก็ไปรับที่สาขาของแม่ทองสุกที่เราเลือกเอาไว้ใน Gold Wallet ตรงนี้ไปรับได้ภายในสามวันนับจากวันที่เราส่งคำสั่งถอนนะคะตรงนี้เราก็นำบัตรประชาชนตัวจริงไปนะคะแล้วก็เอาสลิปในการทำรายการไปยืนยันนะแค่นี้เองนะคะเราก็ได้ทองแท่งมาเก็บเอาไว้กับตัวแล้วค่ะใครที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะรู้สึกว่า Gold Wallet บนแอปเป๋าตังน่าสนใจพิมพ์คำว่าน่าสนใจให้ท่านหน่อยนะคะแล้วถ้าใครสนใจจะเปิดใช้บริการนะคะตรงนี้น้องๆจะต้องมีอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะมีบัตรประชาชนแล้วก็มีสมาร์ทโฟนรวมถึงมีแอปเป๋าตังแล้วก็สามารถทำตามขั้นตอนได้เลยเดี๋ยวจะแนบลิงก์รายละเอียดเอาไว้นะคะเป็น step ในการเปิดเอาไว้ให้ด้านล่างแต่อย่าลืมว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะแม้ว่าทองเนี่ยจะถือว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยหรือว่าเป็นสินทรัพย์ที่ตลอดเวลาที่ผ่านมานะคะก็มีแนวโน้มที่จะเป็นขาขึ้นโดยตลอดแต่ว่าตรงนี้มันก็จะมีความผันผวนในระยะสั้นเราก็จะต้องประเมินความเสี่ยงที่เรารับได้แล้วก็ดูจังหวะในการลงทุนของเราให้ดีนะคะยิ่งอันนี้นะเป็น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ซื้อขายด้วยหน่วยเงินดอลลาร์สหรัฐนี่อาจจะต้องดูให้เข้มข้นมากขึ้นนะคะเราจะต้องดูทั้งเรื่องของค่าเงินเพราะตรงนี้เป็นปัจจัยที่จะทำให้เรากำไรหรือว่าขาดทุนได้รวมถึงราคาทองด้วยนะคะตรงนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ศึกษามาระยะหนึ่งแล้วนะตรงนี้ท่านนำเสนอเอาไว้เป็นทางเลือกค่ะคลิปนี้นะคะท่านก็มาแค่นี้ถือว่ามาสั้นๆนะคะใครดูแล้วชอบใครดูแล้วเข้าใจคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะถ้าเพื่อนๆชอบกันเยอะเดี๋ยวท่านจะนำสรุปแบบนี้ออกมาให้อีกเรื่อยๆนะคะสำหรับ Gold Wallet บนแอปเป๋าตังส่วนตัวมองว่าน่าสนใจแล้วก็มีมิติในการลงทุนนะคะเราสามารถเก็งกำไร กับค่าเงินได้ด้วยนะคะแล้วก็ราคาทองใครที่มีประสบการณ์มากหน่อยตรงนี้เราอาจจะดูจังหวะในการซื้อค่าเงินหรือว่าซื้อเงินดอลลาร์สหรัฐในช่วงที่เหมาะสมแล้วก็ไปเทรดทีหลังตรงนี้ก็จะได้กำไรสองต่อนะคะแต่ในทางตรงกันข้ามถ้าใครไม่แม่นยำหรือว่ายังไม่มีประสบการณ์ก็อาจจะขาดทุนสองต่อได้นะคะตรงนี้ก็อย่าลืมว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะเราผู้เป็นผู้ลงทุนนะก็จะต้องศึกษาให้ดีก่อนที่เราจะเริ่มต้นลงทุนนะคะและตอนนี้มีสลากออกใหม่นะเพื่อนๆขอเปลี่ยนเรื่องนิดนึงนะคะตรงนี้เป็นสลากธอสที่มาใหม่ชุดขานเพิ่มพูนนะคะมีใครอยากดูทันทำสลากบ้างพิมพ์คำว่าธอสให้ท่านหน่อยได้ไหมคะถ้ามีมากกว่ายี่สิบคอมเมนต์เดี๋ยวท่านจะแซงขึ้นมาเลยนะคะเดี๋ยวจะทำให้เลยเป็นคลิปถัดไปเพราะเพื่อนๆขอกันมาเยอะนะก็คอมเมนต์คุยกันนะคะวันนี้ไปแล้วใครชื่นชอบกดไลค์นะคะแล้วก็กดแชร์คลิปนี้แล้วฝากติดตามช่องของทันเอาไว้ด้วยนะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย